สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หากไม่มีพื้นฐานพลังทางจิตวิญญาณของเขตแดนจิตวิญญาณ เป็นไปไม่ได้เลยที่เจิ้นหัวจะทำการหลอมขั้นเทพให้สำเร็จ เป็นเพราะพรสวรรค์อันยอดเยี่ยมของเขา เกี่ยวกับพลังจิตวิญญาณของเขาทำให้เจิ้นหัวสามารถเป็นช่างฝีมือระดับขั้นเทพได้ ดังนั้นทันทีที่ถังโอเหรนปลดปล่อยพลังจิตวิญญาณของเขาเจิ้นหัว ก็รู้สึกถึงพลังจิตวิญญาณที่สำคัญนั้น นอกจากนั้นมันได้รวมเข้ากับโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์แบบ นั่นไม่ใช่ลักษณะของเขตแดนจิตวิญญาณงั้นเหรอ ภายในขอบเขตหนึ่ง พลังทางจิตวิญญาณของเขตแดนจิตวิญญาณ สามารถสร้างผลกระทบที่ทำให้คนสัมผัสได้ ถึงสิ่งที่มีอยู่น้อยที่สุด เด็กดี ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว คิดว่าพลังจิตวิญญาณของเขาอยู่ในระดับนั้นแล้ว มันเหลือเชื่อมาก ในขณะที่เจิ้นหัวชื่นชมถังโอเหรนอยู่ในใจ เขาก็อดไม่ได้ที่จะพยักหน้าอย่างเงียบๆ ความมั่นใจในความสามารถของถังโอเหรนในการเป็นช่างฝีมือระดับเทพในอนาคตเพิ่มขึ้น รอยยิ้มจางๆผุดขึ้นบนใบหน้าของเขาเจิ้นหัวทำสัญลักษณ์ให้มู่เฉินอยู่ข้างๆเขา มู่เฉินไม่เข้าใจในตอนแรก แต่เมื่อเจิ้นหัวฉายเสียงของเขาเขาก็อดไม่ได้ที่จะโปรนตาของเขาเช่นกัน ในฐานะที่เป็นช่างฝีมือระดับนักบุญอันดับ 8 พลังจิตวิญญาณของเขายังห่างไกลจากเขตแดนจิตวิญญาณเพียงไม่กี่ก้าว นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาไม่สามารถบรรลุถึงระดับของช่างตีเหล็กขั้นเทพในช่วงชีวิตนี้ แต่ทว่าเขาไม่เคยคาดหวังว่าถังโอเหรนจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ ถังโอเหรนไม่ได้สังเกตเห็นการแลกเปลี่ยนระหว่างเจิ้นหัวและมู่เฉิน ความสนใจทั้งหมดของเขาจดจ่ออยู่กับโลหะน้ำที่กลมกลืนตรงหน้าเขา ความรู้สึกด้วยพลังจิตวิญญาณของเขาและการเห็นด้วยตาของเขานั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โลหะน้ำที่กลมกลืนนี้เต็มไปด้วยพลังงานในประสาทสัมผัสของพลังจิตวิญญาณของเขา มันมีแหล่งชีวิตของมันเองงั้นเหรอ กล่าวอีกนัยหนึ่ง โลหะนั้นคงอยู่ในสภาพคล้ายกับของที่ได้รับการหลอมวิญญาณแล้ว เขาจะไม่ตกใจกับสิ่งนี้ได้อย่างไร เมื่อเขามองดูอย่างระมัดระวัง เขาสังเกตเห็นว่าโครงสร้างภายในของโลหะน้ำที่กลมกลืนนั้นเสถียรมาก แต่มันก็มีการเคลื่อนไหวมากเช่นกัน การหลอมรวมของธาตุโลหะและธาตุน้ำนั้นปราศจากตำหนิ สามารถอธิบายได้ว่าสมบูรณ์แบบเท่านั้น แต่ทว่าธาตุโลหะนั้นไหลเวียน และเปลี่ยนแปลงไม่หยุดหย่อนภายในการปกคลุมของธาตุน้ำ มันมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของคลื่นอย่างต่อเนื่อง แม้แต่โลหะที่ไม่เสถียรที่สุดที่ถังเหรินเคยเห็น ก็เทียบไม่ได้กับโลหะน้ำที่กลมกลืนที่อยู่ตรงหน้าเขา พลังของมันสามารถอธิบายได้ว่าเป็นกระแส ดูเหมือนว่าจะมีพื้นที่พิเศษของตัวเอง ซึ่งธาตุโลหะและธาตุน้ำหมุนวนไปมาระหว่างการไหลและการเปลี่ยนแปลง มันน่าสนใจเกินไป ริมฝีปากของถังเหรียญยกขึ้นเล็กน้อย เขาไม่ท้อแท้กับความยากลำบากระดับสูงที่จะนำมาซึ่งการตีเหล็ก เขารู้สึกคันที่จะลองมันแทน คนอื่นๆไม่สามารถเข้าใจความลึกซึ้งของมันได้ แต่เขาสามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงตามเวลาจริงของมันด้วยพลังทางจิตวิญญาณอันทรงพลังของเขา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการเปลี่ยนแปลงของโลหะน้ำที่กลมกลืนนั้นผิดปกติ หากเป็นช่างตีเหล็กธรรมดาที่ทำการตีเหล็ก เขาคงไม่สามารถเข้าใจลักษณะพิเศษของมันได้ แม้แต่การปรับแต่งร้อยกันหรือพันกัน ก็ยังคงเป็นเรื่องยากมาก นับประสาอะไรกับการหลอมจิตวิญญาณ มันแตกต่างสำหรับเขา เนื่องจากมันเป็นโลหะหลอมรวมธาตุที่เหมือนกับสิ่งมีชีวิต เขาสามารถพยายามควบคุมโลหะและธาตุน้ำด้วยพลังจิตวิญญาณของเขา เขาไม่จำเป็นต้องหยุดการเคลื่อนไหวของพวกมัน เขาแค่ต้องช่วยพวกมันในการสร้างกระแสปกติเพื่อช่วยเขาในการตีเหล็ก พลังทางจิตวิญญาณของถังโอเหรนได้ไหลออกมาแล้วในขณะที่เขาคิดถึงเรื่องนี้ มันวนรอบโลหะน้ำที่กลมกลืนกลับไปกลับมาและห่อหุ้มมันไว้ มันเป็นจังหวะไม่หยุดหย่อนและบุกเข้ามาในขณะที่มันพยายามที่จะมีอิทธิพลต่อโลหะไม่ว่าในทางใดทางหนึ่ง จากมุมมองของมู่เฉิน เขาสามารถเห็นชั้นของรัศมีสีทองและสีน้ำเงินเริ่มปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของโลหะน้ำที่กลมกลืนที่สวยงาม รัศมีที่ลอยอยู่เหนือโลหะเหมือนชั้นของไอน้ำ รัศมีของมันเริ่มสั่น มันไม่รุนแรงเกินไปและยังสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เด็กดี มู่เฉินคิดในใจของเขา แน่นอน เขามีวิธีของเขาในการตีโลหะน้ำที่กลมกลืน แต่ทว่าไม่มีทางที่เขาสามารถอธิบายอิทธิพลต่อโลหะด้วยพลังจิตวิญญาณของเขาเช่นถังโอเรน นี่เกินความสามารถของเขาแต่ถังโอเรนกำลังทำอย่างนั้น รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังโอเรนทันใดนั้น เขาก็ลืมตาขึ้น เส้นสีม่วงสองเส้นที่ดูเหมือนจะมีสารก็พุ่งออกมาจากดวงตาของเขาราวกับไฟฟ้า มันคือเนตรปีศาจสีม่วง เนตรปีศาจสีม่วง เป็นทักษะการโจมตีทางจิตวิญญาณ มันไม่ได้เป็นเพียงวิธีเพิ่มความแข็งแกร่งของดวงตาเท่านั้น แต่ยังเป็นวิธีฝึกฝนพลังทางจิตวิญญาณอีกด้วย ถังเหรินไม่สามารถฝึกฝนเนตรปีศาจสีม่วงได้ในระดับสูงสุด แต่หลังจากพลังจิตวิญญาณของเขาได้รับการพัฒนาเป็นเขตแดนจิตวิญญาณ เนตรปีศาจสีม่วงของเขาก็ก้าวหน้าไปถึงขั้นที่ 3 มีทั้งหมด 4 ขั้นสำหรับเนตรปีศาจสีม่วง หลังจากที่ถังโอเรนเข้าสู่ระดับที่ 3 เมล็ดมัสตาร์ดถังโอเรนก็สามารถควบคุมพลังจิตวิญญาณของเขาได้อย่างง่ายดายราวกับแขนสั่งนิ้ว เขายังสามารถมองเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากได้ด้วยตาของเขา พลังทางจิตวิญญาณพุ่งออกมาจากเนตรปีศาจสีม่วงของถังโอเรนดูเหมือนจะห่อหุ้มโลหะทั้งหมดไว้ทำให้พื้นผิวมีความแวววาวจางๆ เมื่อมันถูกกระตุ้นโดยเนตรปีศาจสีม่วง โลหะน้ำที่กลมกลืนก็ส่งเสียงฮือฮาทันทีทันใดนั้น มีประกายแสงสีทองและสีน้ำเงินที่ย้อมห้องตีเหล็กทั้งห้องถังเหรินยกแขนทั้งสองข้างขึ้นและค้อนหลอมจิตวิญญาณโลหะสวรรค์สองอันก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา ค้อนทุบคู่นี้ไม่ใช่วัสดุที่ดีที่สุด พวกเขาทำมาจากโลหะสวรรค์ซึ่งเป็นหนึ่งในโลหะหายากที่พบมากที่สุด แต่ทว่าค้อนเหล่านี้อยู่กับเขาตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มแสดงผลลัพธ์ที่คาดหวังในการตีเหล็ก พวกเขายังผ่านการสังเวยด้วยเลือดและเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณและสายเลือดของเขา เขาได้หล่อหลอมพวกมันขึ้นทีละขั้นจนมาถึงระดับปัจจุบัน มันเป็นค้อนตีเหล็กคู่ที่เข้ากันได้กับถังเหรินมากที่สุด พื้นผิวของค้อนเปล่งประกายอย่างอ่อนโยน ค้อนโลหะสวรรค์ดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมา ถังเหรินไม่ได้เผาโลหะน้ำที่กลมกลืนเลยด้วยซ้ำค้อนโลหะสวรรค์ของเขาหล่นลงมาอย่างโจ่งแจ้งราวกับอุกกาบาตไล่ตามดวงจันทร์ค้อนโลหะสวรรค์กระแทกเข้ากับโลหะน้ำที่กลมกลืนมันทำให้แสงสีน้ำเงินทองของโลหะน้ำสว่างขึ้นทันทีชั่วขณะหนึ่งแสงสีทองและสีน้ำเงินก็สว่างวาบไปทุกที่มันทำให้คนในห้องรู้สึกราวกับว่าพวกเขาอยู่ในอาการมึนงงค้อนโลหะสวรรค์ในมือของถังโอเหรินก็สว่างขึ้นทันทีที่พวกเขาโจมตีโลหะน้ำแสงสีเงินเจิดจ้าพร่างพรายและทำให้ความรู้สึกถึงอำนาจแห่งสวรรค์ในแง่ของคุณสมบัติของค้อนโลหะสวรรค์และโลหะน้ำที่กลมกลืนนั้นไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันพวกเขาอยู่ห่างกันมากแต่ทว่าค้อนโลหะสวรรค์ในมือของถังโอเหรินได้หลอมจิตวิญญาณแล้วพวกเขามีอำนาจเหนือโลหะน้ำที่กลมกลืนอย่างสมบูรณ์ ค้อนโลหะสวรรค์หล่นลงมาเป็นจังหวะมันช่างแยบยลด้วยการนำทางของพลังทางจิตวิญญาณของถังโอเหรินประกายสีน้ำเงินอมทองของโลหะน้ำที่กลมกลืนช้าลงเล็กน้อยทันทีภายใต้แสงสีเงินที่ส่องประกาย ถังโอเหรนตะโกนว่า เปลี่ยนทันใดนั้น แม้แต่เจิ้นหัวและมู่เฉินก็รู้สึกว่าจิตวิญญาณของพวกเขาสั่นไหว ราวกับว่าเลือดของพวกเขาเริ่มปั่นป่วนอย่างรุนแรงภายในร่างกายของพวกเขา พวกเขาทั้งสองเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีแกนวิญญาณ พลังวิญญาณรอบแกนวิญญาณของพวกเขาไหลอย่างรุนแรง และเริ่มหมุนวนด้วยความเร็วสูง มันทำให้ผิวกายของพวกเขาเปล่งประกายด้วยแสงแห่งพลังวิญญาณของเขา ความสามารถนี้คืออะไร เจิ้นหัวและมู่เฉินรู้สึกงุนงง พวกเขาได้เห็นส่วนแบ่งที่ยุติธรรมของความลึกลับของโลก แต่ทว่าพวกเขาไม่เคยพบใครที่สามารถส่งผลกระทบต่อพลังวิญญาณของบุคคลอื่นผ่านทางเสียงของเขา แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ป้องกันตัวเอง แต่เจิ้นหัวยังคงมีฐานการฝึกฝนราชทินานามพรหมยุทธ์ในขณะที่มู่เฉินอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าวจากการเป็นราชทินานามพรหมายุทธ์ถังโอเหรนด้อยกว่าพวกเขาในแง่ของพลังวิญญาณ แต่เขายังสามารถส่งผลกระทบต่อพวกเขาได้ด้วยคำพูดง่ายๆ นี่เป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวแบบไหนกัน พวกเขาไม่ได้เจอกันเป็นเวลา 2-3 เดือนสั้นๆ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการเติบโตของถังโอเหรนนั้นเกินความคาดหมายของพวกเขา สิ่งที่แปลกประหลาดก็เกิดขึ้น แสงสีน้ำเงินอมทองของโลหะน้ำที่กลมกลืนเริ่มหมุนวนเหมือนกระแสน้ำวังวนเมื่อถังโอเหลินตะโกน ในตอนแรกทั้งสองสีไม่กระจายอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่นานพอวิถีของพวกมันค่อยๆบรรจบกัน และทั้งสองสีก็ผสานกันและกระจายอย่างเท่าเทียมกัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ผลของทักษะการตีเหล็กของถังโอเหรน ถังโอเหรนใช้พรสวรรค์ตามธรรมชาติที่มีเฉพาะเขาคนเดียว นั่นคืออำนาจแห่งมังกร การข่มขู่ในทักษะอำนาจแห่งมังกรของเขามีพลังทางจิตวิญญาณที่น่าเกรงขาม เริ่มต้นด้วยจากนั้น เมื่อถังโอเรนไปถึงฐานการฝึกฝน ซึ่งเขาได้รับกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ และพลังทางจิตวิญญาณของเขาก็ก้าวหน้าไปสู่เขตแดนจิตวิญญาณ พรสวรรค์ตามธรรมชาติของราชามังกรทองก็เริ่มตื่นขึ้นเช่นกัน ความสามารถตามธรรมชาติที่น่าทึ่งทั้งสองอย่าง ของอำนาจแห่งมังกรและมังกรอวกาศทำให้ฐานการฝึกฝนของถังโอเรนนั้นแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก ในเวลาเดียวกันทั้งสองอย่างนี้ยังสามารถใช้กับรูปแบบการต่อสู้ของเขาได้อีกด้วย ถังโอเรนยกค้อนโลหะสวรรค์ขึ้น และรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ค้อนของเขาตกลงอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าค้อนจะช้าลงมาก เมื่อค้อนโลหะสวรรค์คู่หนึ่งกระทบกับโลหะน้ำที่กลมกลืนอีกครั้ง เสียงกระทบกันดังเป็นชุดก็ดังขึ้นเช่นกัน นั่นคือเสียงของโลหะกระทบกันเป็นชั้นๆ แม้จะมีค้อนขั้นเทพก็ไม่สามารถสร้างการโจมตีได้มากขนาดนั้น เจิ้นหัวเห็นแล้วในตอนนั้นเอง ข้อมือของถังเหรินก็กระตุก และครบ3จังหวะเมื่อเพิ่มทักษะค้อนซ้อนพลังเข้าไปนั่นคือการโจมตี9ครั้ง และด้วยค้อนคู่ของเขา มันก็เท่ากับการตี18ครั้ง การตี3ครั้งไม่ใช่เทคนิคที่ทรงพลัง เนื่องจากช่างตีเหล็กที่ทำการหลอมจิตวิญญาณบางคนก็สามารถทำได้เช่นนี้เช่นกัน แต่ทว่าการดำเนินการ3ครั้งบนโลหะที่กลมกลืนนั้นไม่ธรรมดา ในการเริ่มต้น ช่างตีเหล็กต้องมีความมั่นใจอย่างมาก และต้องมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับคุณสมบัติเฉพาะของโลหะ แม้ว่ามู่เฉินจะมีความสามารถในการตีเหล็ก เขาจะไม่เพียงแค่สร้างโลหะน้ำที่กลมกลืนด้วยทักษะดังกล่าว นับประสาอะไรกับค้อนของเขา มู่เฉินเปิดปากของเขาเพื่อพูดอะไรบางอย่าง แต่ทันใดนั้นลำแสงที่เจิดจรัสก็พุ่งออกมา แสงสีทองและสีน้ำเงิน ดูเหมือนจะรวมเป็นหนึ่งในทันที ก่อตัวเป็นลำแสงสีน้ำเงินอมทองที่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ห้องตีเหล็กนั้นใหญ่พอ ด้วยความประหลาดใจลำแสงนี้พุ่งสูงขึ้น1ฟุต แสงสีน้ำเงินทองนั้นเจิดจ้ามาก และเต็มไปด้วยพลังงาน ดูเหมือนว่ามันต้องการที่จะเติมเต็มโลกทั้งใบ ระดับพันกัน พันกันด้วยจิตวิญญาณ มู่เฉินจ้องมองไปที่ฉากนี้พร้อมกับอาการอ้าปากค้าง เขาสะกิดเจิ้นหัวข้างๆเขา ราวกับว่าเขากำลังจะถามว่า เจ้าสบายดีไหม เจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าไม่เป็นอะไร เมื่อการหลอมรวมพันกันเสร็จสมบูรณ์ แสงยิ่งสูงขึ้น คุณภาพของผลิตภัณฑ์ การหลอมพันกันก็จะยิ่งสูงขึ้น แสงที่ยาวเป็นฟุตสามารถให้ผลลัพธ์เป็นเกรดพันกันบริสุทธิ์ และมีคุณภาพดีในนั้น โลหะธรรมดาสามารถเปล่งแสงได้ยาวถึง5ฟุต และนั่นคือค่าสูงสุด ไม่ต้องสงสัยเลยว่า คุณภาพของโลหะน้ำที่กลมกลืนนั้นดีเพียงพอ แต่ทว่า มู่เฉินและเจิ้นหัว ทราบดีถึงความยากลำบากในการหลอมมัน มันไม่ง่ายเลยที่จะสำเร็จระดับพันกันบนโลหะนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยพลังงานและอาจเรียกได้ว่า เป็นคนที่หุนหันพลันแล่น นับประสาอะไรกับการเพิ่มแสงขึ้น1ฟุต การแสดงออกของเจิ้นหัว กลายเป็นเรื่องแปลกมาก เขาจ้องมองไปที่มู่เฉินจากนั้นเขาก็พยักหน้า เพื่อแสดงว่าเขายังสามารถทนต่อสิ่งนี้ได้ ในฐานะช่างฝีมือระดับเทพ เป็นความจริงที่เขาสามารถบรรลุความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในการทำให้แสงของโลหะน้ำที่กลมกลืนสว่างขึ้น1ฟุต แต่เขาก็เก็บความลับไว้เช่นกัน ความจริงที่ซ่อนอยู่ก็คือ ถ้าเขาต้องการทำให้แสงเพิ่มขึ้น1ฟุต การเตรียมการที่เขาจะต้องทำและเวลาที่เขาจะต้องใช้ในการตีเหล็กนั้นอย่างน้อย จะต้องมากกว่า2เท่าของถังโอเรนกล่าวอีกในหนึ่ง ในแง่ของการทำการปรับแต่งพันกันโลหะน้ำที่กลมกลืน แม้ว่าเขาจะเป็นช่างฝีมือระดับเทพ แต่ถังโอเรนก็ยังดีกว่า แต่ทว่ามู่เฉินไม่ได้ตระหนักถึงความคิดที่ผ่านเข้ามาในหัวใจของเจิ้นหัว เขาแสดงอาการไม่พอใจ มันเป็นความจริงที่ว่าเขาไม่มีความสามารถเช่นนั้น เป็นเรื่องปกติที่เขาจะรู้สึกถูกดูถูก เจิ้นหัวจ้องมองไปที่ถังโอเหรนด้วยดวงตาที่ไม่กระพริบ แน่นอน เหตุผลที่เขาเลือกโลหะน้ำที่กลมกลืน ก็เพื่อช่วยถังโอเหรน แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความตั้งใจที่จะตรวจสอบเขา นอกจากนี้ เขายังต้องการดูว่าการตีเหล็กของถังโอเหรนอยู่ในระดับใด สิ่งนี้มีความสำคัญอย่างมากต่อเส้นทางที่เขาจะอนุญาตให้ถังโอเหรนก้าวต่อไปในอนาคต และวิธีที่เขาจะบรรลุถึงระดับของช่างตีเหล็กขั้นเทพ แต่ทว่าเขาไม่เคยคาดคิดว่าถังโอเหรนจะทำให้เขาประหลาดใจเร็วขนาดนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเหตุผลที่เขาสามารถทำการปรับแต่งพันกันสำเร็จได้ก็เพราะเสียงตะโกนที่ดังของเขา ด้วยเสียงตะโกนนั้น และภายใต้การนำของพลังจิตวิญญาณ มันทำให้โลหะน้ำที่กลมกลืนเข้าสู่สมดุลอันละเอียดอ่อนในทันที พลังงานภายในของมันกลายเป็นจังหวะ หลังจากที่ถังโอเหรนเชี่ยวชาญจังหวะนั้นแล้ว การปรับแต่งพันกันก็เสร็จสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างจังหวะ หรือการนำโลหะน้ำที่กลมกลืนและคว้าช่วงเวลานั้นไว้เพื่อทำให้การปรับแต่งพันกันเสร็จสมบูรณ์ เขาก็จัดการมันในลักษณะที่เกือบจะสมบูรณ์แบบ แสงจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังโอเหรน เขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและกระโดดอย่างกระทันหันค้อนโลหะสวรรค์คู่ของเขากระทบกับแสงที่สว่างขึ้นจนดับ แสงสีน้ำเงินและสีทองแตกสลาย ภายใต้ค้อนโลหะสวรรค์คู่ของเขา มันก่อตัวเป็นรัศมีที่แผ่ออกไปด้านนอก เสียงคำรามของมังกรลึกออกมาจากปากของถังโอเหรน เสียงคำรามของมังกรลึกเล็กน้อยและไม่สิ้นสุด รัศมีสีน้ำเงินทองที่กระจัดกระจายดูเหมือนจะถูกชี้นำ พวกมันหมุนเป็นวงกลม รอบโลหะน้ำที่กลมกลืนเป็นจังหวะแต่งแต้มสีสันของมัน เขากำลังทำให้ฐานะของโลหะแข็งตัว และทำให้เสถียร เจิ้นหัวเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย มีอะไรที่ชายหนุ่มคนนี้ทำไม่ได้ โลหะสวรรค์คู่ของถังโอเหรนหล่นลงมาเหมือนเม็ดฝนที่กระทบใบตอง เสียงคำรามของมังกรยังคงออกมาจากปากของเขาอย่างต่อเนื่อง เสียงคำรามของมังกรไม่หยุดหย่อน มันรักษาระยะเฉพาะตั้งแต่ต้น ในขณะที่เสียงคำรามยังคงดำเนินต่อไป แสงสีน้ำเงินและสีทองที่ปล่อยออกมาจากการหลอมวิญญาณของโลหะน้ำที่กลมกลืนยังคงอยู่เป็นเวลานาน มันวนรอบโลหะก่อนที่จะแยกย้ายกันไป การปล่อยให้แสงทางจิตวิญญาณย้อนกลับมา และหลอมเป็นวิธีการที่เจิ้นหัวสอนถังโอเรนด้วยเหตุนี้ เขาจึงสามารถรักษาความฉลาดของโลหะไว้ได้ในระดับสูงสุด แต่ทว่าการหลอมต่อไปภายใต้เงื่อนไขดังกล่าวนั้น ยากเหลือเกิน ก่อนหน้านี้เจิ้นหัวเคยบอกถังโอเรนว่าอย่าเพิ่งลองทำสิ่งนี้ หากเขาไม่มีพลังทางจิตวิญญาณเพียงพอแม้ว่าเขาจะทำเขาก็ยังต้องระวัง นี่เป็นเพราะทุกความพยายามในการตีเหล็กเช่นนี้ จะทำให้เขาสูญเสียพลังทางจิตวิญญาณจำนวนมาก หากเขาไม่ระวัง นี่อาจส่งผลกระทบต่อทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขา แน่นอนว่าถังโอเหรินไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหานั้น ในตอนนี้พลังทางจิตวิญญาณของเขตแดนจิตวิญญาณของเขา เพียงพอที่จะสนับสนุนเขาผ่านการตีเหล็กทุกชนิด รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา และแสงจ้าส่องผ่านดวงตาของเขา ค้อนโลหะสวรรค์ของเขาเร่งความเร็วขึ้น และเสียงคำรามของมังกรจากปากของเขาก็ดังขึ้น ครั้งนี้เขาไม่ได้ใช้อำนาจแห่งมังกร แต่เป็นการรวมกันของเสียงคำรามของมังกรทอง และอำนาจของมังกร เขารวมพลังทั้งสองเข้ากับการตีเหล็กของเขา ด้วยพลังของอำนาจแห่งมังกร และเสียงคำรามของมังกรทองที่พุ่งตรงไปที่ธาตุโลหะ เขาสามารถควบคุมมันได้ เพื่อให้มันไหลไปตามความประสงค์ของเขา และเขาได้ผสมอำนาจแห่งมังกรของเขาเข้าไป เพื่อทำให้การหลอมรวมสมบูรณ์ เขาจะไม่ยกโลหะน้ำที่กลมกลืนนี้ให้ใคร นี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาในการสร้างชุดเกราะต่อสู้ระดับสามคำให้เป็นรูปแบบสูงสุด เขาจะไม่ปลดปล่อยความสามารถในการตีเหล็กของเขาอย่างเต็มที่ได้อย่างไร เมื่อเขาหลอมโลหะ สิ่งที่ถังเหรียญต้องการทำในตอนนี้ คือการสร้างการหลอมจิตวิญญาณให้สำเร็จในโลหะน้ำที่กลมกลืน ไม่ว่าจะต้องทุ่มเทเท่าไหร่ การหลอมจิตวิญญาณก็ต้องใกล้เคียงกับความสมบูรณ์แบบเช่นกัน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ